FM91 Trafficpro เจาะจุดแจม
สวัสดีคุณผู้ชมครับ
สวัสดีคุณผู้ชมคุณผู้ฟังครับผม
คุณนพรัตน์สวัสดีครับ
สวัสดีพี่ตั้มวีรยุทธ์ครับผม
วันนี้ก็มาทำหน้าที่แทนคุณจิตรวิสุทธ์เนาะ
ถูกต้องครับพี่ตั้ม
วันนี้เจนพุทธลาวันหนึ่ง ก็
พี่เจนพุทธลา
ใช่เจนพุทธลานะฮะวันนี้ก็เป็นตั้มๆนะฮะเจาะจุดแจมคุณผู้ฟังวันนี้วันพุธ
เจนบุลา ใช่ ฮะ
7 พฤษภาคม 2568 5 โมงเย็นกับ33 นาทีแล้ว
ถูกต้อง ใช่ ไลฟ์กันเช่นเดิม5ช่องทางนะครับ add มาที่
ครับ
FM91 Trafficpro นะฮะกดไลค์กดแชร์กด
ครับ
Subscribe กดกระดิ่งกิ้งกิ้งติดตามกันด้วยนะครับ
ถามว่าติดไหมก็เอาพอสมควรแหละนะ
เอาเข้าจริงวันนี้ติดกระจายติดเป็นแบบเขาเรียกอะไรฮะแต่ละจุดแต่ละเส้นทางมันมีอะไรซ่อนอยู่ในนั้น
ครับ มีอะไรซ่อนอยู่ ครับ
<laughs> มีอะไรซ่อนอยู่ในนั้น
เอาประเดิมเริ่มต้นบางนาตราด
ได้ไหมพี่ตั้ม
ช่วงประมาณสักบ่ายสาม
ครับ
กลมๆนะคุณผู้ฟังฝั่งขาเข้าเมือง
ครับ
คู่ขนานมีรถบรรทุกไปพลิกตะแคงแล้วก็ขวางคู่ขนานทั้งหมดเลย
ครับ
ที่กม26กม 26ก่อนถึงโรงพยาบาลบางนา2นี่แหละครับ
ถูกต้อง คือภาพที่เห็นเลยครับก็คือด้านบนที่รถกำลังขึ้นนั่นคือจุดกลับรถ
ครับ ครับ
พื้นราบนั้นคือช่องทางขนานที่รถบรรทุกคันนี้ เกิดอุบัติเหตุอยู่
ยังอยู่
ยังไม่ไปไหนกำลังเคลื่อนย้ายนะครับ
เหรอ มันเริ่มเลยอ่ะ
พี่ตั้มใช้เวลานานอ่ะ ตอนนี้คือถ้าสมมติว่ารถที่มาจากบางปะกงหรือว่ามาเข้าเขตสมุทรปราการเนี่ยจะผ่านตรงเนี้ย
ครับ อ่าฮะ
ใช้ช่องทางหลักไปก่อนเลยนะฮะ
เหรอ
ไม่ดี
มันต้องอย่างนั้นอยู่แล้วเพราะว่าช่องคู่ขนานไปไม่ได้ไงคุณผู้ฟัง
ใช่ ถูกก็เลยต้องให้หนีก่อน
ขวางหมดเลย
จริงพี่ตั้มว่าท้ายยังสะสมมีปัญหาระยะทางยาวอยู่นะสำหรับจุดดังกล่าวก็ย้ำก่อนว่าไม่ดีนะท้ายยังถ้าดูจากเส้นจราจรเนี่ยท้ายเข้ามากมประมาณกม30พอประมาณตีไปสัก4
ครับ อืม อืม
กิโล
เหรอ
ได้อยู่
แล้วถ้าหากว่าอยู่คู่ขนานทำไงอย่างเงี้ย โห
โอ้ย
เป็นช่วงสะพานกลับรถพอดีนะดูจากภาพแล้วนะ
จริงๆคือเหนื่อยเลยอ่ะ เอารอสักพักหนึ่ง นะฮะเจ้าหน้าที่กำลังดำเนินการแต่ทีนี้ถ้าดูรถที่ออกมาทางถนนบางนาตราดเองเนี่ยตั้งว่าก็จะมีปัญหาด้วยก็คือตรง
ครับ
ซอยปรียาก็คือตรงที่จะออกมาทางถนนบางนาตราดแถวแถวโรงพยาบาลรวมชัยประชารักษ์
ครับ ครับ
อีกอันหนึ่งก็จะเป็นถนนรัตนราษฎร์
อ่าฮะ
ทางเขตบางบ่อนี่แหละจะออกมาทางถนนบางนาตราดคุณจะกระทบเช่นเดียวกันแต่ท้ายไม่ได้สะสมเยอะ
ครับ ครับ
จะเป็นถนนเมนหลักมากกว่าที่ยังมีปัญหาอยู่ครับพี่ตั้มใช่ครับผม
โอเคฮะแล้วก็อีกจุดหนึ่งที่มีการซ่อมถนน
ครับ
คือไม่ได้เพิ่งเริ่มนะเขาซ่อมมาก็หลายวันแล้ว
ถูกต้องครับพี่ตั้ม
นะครับพื้นที่ของปทุมธานี
ใช่เลยนะฮะ
ปิด2เลนเลย จุดย้ำจุดหน่อยตาม
ก็จะเป็นถนนรังสิตปทุมธานี
ครับ
ช่วงบริเวณ หน้าหมู่บ้านรัตนโกสินทร์200 ปี
ขาออก
ถูกต้อง
ครับ
คือทำมาสักระยะหนึ่งแล้ว
ครับ
มันกระทบแน่นอนเพราะว่าเริ่มตั้งแต่การทำงานวันแรกอะภาพมันคือมันชัดเจนมากว่าโอเครถที่ คุณจะผ่านมาทางขาออกจะไปทางตัวเมืองปทุมเนี่ย
ครับ
มันกระทบคือตรงต่างระดับรังสิตรถที่มาจากรังสิตนครนายกคุณจะต่อเนื่องมาทางรังสิตปทุมก็มีปัญหา
อืม ครับ
หรือแม้กระทั่งรถที่มาจากทางฝั่งนวนครหรือมาจากทางสี่มุมเมือง
อ่า
คุณจะเชื่อมต่อมาทางถนนรังสิตปทุมมีปัญหาเหมือนกันใช่
ครับ คือเขาซ่อมทั้งสองฝั่งแต่ตอนนี้เขาซ่อมสองเลนขวาแต่เท่าที่ทราบเมื่อเช้าที่ผ่านมานะครับไม่ว่าจะเป็นท่านผู้ว่าปทุมนะท่านผู้ว่าสมคิด
นะฮะ ใช่ ครับ ครับ ครับ
นายกอบจ.ปทุมธานีผอ.ทางหลวงปทุมเจ้าหน้าที่ตำรวจสภ.ประตูน้ำจุฬาลงกรณ์เขาลงพื้นที่
ครับ ครับ
แล้วก็บอกว่าเฮ้ยจากสองช่องที่ปิดขอแค่เลนเดียวก่อนได้ไหมขอแค่ช่องเดียว
บีบก่อนได้ไหม
นะครับไม่รู้ตอนนี้เขาเหลือเลนหนึ่งหรือเปล่า
ยังนะเพราะดูจากภาพล่าสุดที่เห็นเนี่ยก็คือเรายังเห็นว่า
ยังใช่ไหม คือมันขุดไปแล้วใช่ไหม
มันผิดสองเลนขวาไปแล้ว
อ๋อ
คือตรงทำตรง รอยต่อพอดีใช่ไหมถ้าคุณ
เจาะไปแล้วฮะ
ใช่ถูกต้องพี่ตั้มทีเนี้ยก็คงจะต้องไปคุยแหละว่าจะต้องดำเนินการอย่างไรมันเพื่อให้มันลดผลกระทบตรงนี้ให้ได้เพราะว่าหลายท่านเองคือ
อืม อืม
มันเป็นเสียงสะท้อนออกมาพี่ตั้มว่าแถวชาวรังสิตเองที่ใช้เส้นทางนี้เนี่ยคือมันกระทบจริงๆนะในแต่ละเย็นที่เขาเดินทางจากเวลาที่มันโดยปกติใช้เวลาเท่านี้มันเพิ่มไปอีก
อืมอืม เออ ครับ อืม อืม ใช้เวลาถึงคือจะทำถึงเดือนหน้ามิถุนาหมายถึงทั้งสองฝั่งเสร็จนะถึงเดือนมิถุนาโอเคแผนที่หนึ่งว่าเฮ้ยจากสองเลนเลนขวาเนี่ยขอแค่ช่องเดียวได้ไหมสรุปเท่าที่ดูจากภาพแล้วขุดไปแล้วอ่ะ
ครับ ครับ คือพอลงพื้นที่เห็นบอกว่าวันนี้ก็ลงพื้นที่ไปคงวันเนี้ยคงไปดูก่อนว่า ยังไงบ้างแล้วเดี๋ยวหน้างานแล้วค่อยมาปรับอีกทีว่าเฮ้ยเดี๋ยวต้องมาวางแผนแล้วว่าจะยังไงเพราะว่าทางแขวงทางหลวงปทุมธานีแล้วก็ตำรวจรวมไปถึงเทศกิจเนี่ยเดี๋ยวจะไปคุยเพื่อวางแผนว่าโอเคในวันพรุ่งนี้เนี่ย8 พฤษภาคมเนี่ย
อืม เออ ครับ ครับ เออ จะยังไงฮะ
จะเปิด reverse เพิ่มช่องทางการเดินรถก็คือสวนทางซึ่งตอนนี้กำลังคุยกันว่าจะใช้ช่วงเวลาไหนในการเปิดช่องทางพิเศษ
จะเปิด reversible lane เนี่ยก็คือไปยืมอีกฝั่งหนึ่งหนึ่งเลน
ถูกครับ
เกาะกลางก็เปิดไม่ได้เพราะว่าเกาะกลางก็ขึ้นแบบเป็นเหมือนทางเท้าอ่ะมันแล้วก็เป็นเสาไฟฟ้า
ครับ
จะเปิดไงอ่ะ
ก็เดี๋ยว
เอาลองดูเขาเนาะเราก็ไม่รู้นะเดี๋ยวเขาคงหาวิธีแหละ
ใช่ใช่ถูกต้อง
คือแผนหนึ่งก็คือขอแค่เลนเดียวปิดถนนได้ไหม
อืม
หรือไม่ได้ยังไงก็จะต้องขอยืมอีกฝั่งหนึ่งนะฮะ reversible lane อีกฝั่งขาเข้าหนึ่งเลนยังไงเดี๋ยวพรุ่งนี้เขาจะส่งข่าวกลับมา
ครับ อืม ก็เพราะว่าคงจะต้องดูว่า ช่วงเช้ามีปัญหาไหม
อืม อืม
และช่วงเย็นเพราะช่วงเย็นเนี่ยโอเคผมว่าน่าจะต้องวางแผนเยอะแหละเพราะว่ารถมันใช้เส้นทางเยอะอยู่แล้ว
อ่า โอเค
อีกอันนึงเนี่ยก็คือที่เขาประชาสัมพันธ์ก็คือคงจะต้องย้ำประชาสัมพันธ์ให้เลี่ยงโดยให้ผู้ที่ใช้เส้นทางนี้เนี่ยไปใช้เส้นทางเลียบคลองรังสิตประยูรศักดิ์เพื่อเลี่ยงการจราจรซึ่งทั้ง3แนวทางเนี่ยจะเริ่มวันพรุ่งนี้
ครับ ใช้ เลี่ยงไปใช้เนี่ยใช้ยากไหมสำหรับคนที่ไม่เคยไม่ได้อยู่ในพื้นที่แค่ขับรถผ่าน โอเคคนพื้นที่เขารู้อยู่แล้วว่าจะต้องไปยังไงคนนอกพื้นที่อย่างพี่อย่างเงี้ยไม่ค่อยได้ไป
ถูก อ่าฮะ ครับ
แล้วให้ไปเลี่ยงอะไรคลองอะไรไปอยู่อะไรมึงยังไงยังไงอะไร
ถนน เลียบคลองรังสิตประยูรศักดิ์ใช่ไหมฮะคือ
ใช่ไหม ไม่ยากอ๋อไม่ยาก
มันพอวิ่งเข้าไปเนี่ยพอปุ๊บเสร็จก็เป็นถนนเลียบคลองที่ตัดออกไปอยู่แล้วอันเนี้ย
เดี๋ยวก่อน คือ
น้อง
น้องทีมเขาบอกว่าไม่ยากหรอกเลียบคลองที่ว่าเนี่ยแต่ไอ้ปกติไอ้เลียบคลองที่ว่าเนี่ยมันก็ติดอยู่แล้ว ใช่ไหม
ก็คงจะต้องประชาสัมพันธ์เพิ่มแหละเผื่อท่านใดแต่ว่าผมมั่นใจว่าส่วนหนึ่งคือหลายๆท่านน่าจะผ่านเส้นทางนี้บ่อยแต่ทีนี้ก็อาจจะเพิ่มแผนรองรับนิดนึงว่าท่านใดที่จะไปแล้วอาจจะไม่คุ้นเคยอาจจะมีป้ายประชาสัมพันธ์อะไรก็คงจะต้องไป
อ๋อเหรอ เข้าไปเออ อืม ครับ เออ อืม
ให้หน่วยงานเขาดำเนินการกันอีกทีหนึ่ง
อืม เอางี้ถ้าคุณจะต้องไปนะหรือว่าอยู่ในพื้นที่เดี๋ยวเราจะต้องมีไม่ใช่ต้องแล้วเราต้องข่าวประชาสัมพันธ์แจ้งย้ำบ่อยๆเพราะว่าเจ้าหน้าที่บอกวันพรุ่งนี้
ครับ ครับ
เดี๋ยวจะส่งข่าวกลับมาว่าเขาจะทำยังไงกันไม่ว่าจะเป็นการขอเลนเดียวปิดหรือไปยืมอีกฝั่งหนึ่งใช้อะไรประมาณนี้วันนี้ลงพื้นที่แล้วทุกหน่วยเลยเดี๋ยวให้เขาประชุมสรุปกันก่อน
ครับ ครับ ครับ
แล้วคงได้แจ้งกลับเข้ามาขอเรื่องของน้ำไม่ไหลคืนผู้ฟังแจ้งด่วนเข้ามาคืนนี้ตั้งแต่เที่ยงคืนถึงตี 3โอเคได้อยู่นอนแล้วล่ะมั้งนะแต่ก็แจ้งให้ทราบไว้ก่อนว่าน้ำไม่ไหล
ครับ อ่าฮะ
เฮ้ยคืนนี้หรือคืนพรุ่งนี้ เขาบอกว่าทั้ง
คืนพรุ่ง นี้8 พฤษภาคมพี่ตั้มวันนี้วันที่ 7ใช่พรุ่งนี้
อ๋อเหรอ 8 พฤษภาก็คือตั้งแต่
4 ทุ่ม
เกือบ โน
5 ทุ่ม 59 นาทีจนถึงตี 3
คืนพรุ่งนี้นะ
คืนพรุ่งนี้ใช่คืนพรุ่งนี้
โอเคเอาคืนพรุ่งนี้นะแจ้งไว้ก่อนนะครับรัชดาทั้งสองฝั่งตั้งแต่ประชานุกูลถึงวงสว่างพิบูลสงครามฮะถนนวงสว่างจรัญทั้งสองฝั่งตั้งแต่สะพานพระราม7ถึงบางพลัด
ครับ ครับ
ขออภัยในความไม่สะดวก
โอเคครับพี่ตั้มขออนุญาตครับก็เดี๋ยวเพิ่มเติมกรณีบางนาตราดกม26
ครับ ครับ
อีกสักนิดหนึ่งนะที่ว่ามีรถบรรทุกพลิกตะแคงเนี่ย
อืม
ล่าสุดนะชิดเพิ่มเติมว่าตอนนี้รถเครน
อืม
ยกรถขึ้นตั้งได้แล้ว
ครับ
เริ่มปล่อยรถวิ่งเลาะเลนซ้ายสุดได้1ช่องทางนะครับ
โอเคก็คือตั้งลำแล้วก็ คือเป็นขวางทุกเลนใช่ไหม
ใช่ครับตั้งลำได้แล้วก็เลาะซ้ายได้ก็ไปเรื่อยๆอาจจะเลาะทางซ้ายไปก่อนใช่ครับพี่ตั้ม
เพราะอย่างนั้นก็ได้เปิดให้ใช้บ้าง
ถูกครับผมใช่
ปิดหมดเลยไม่ไหวไงช่วงกม26นะคุณผู้ฟังบางนาขาเข้าคู่ขนาน
ถูกต้อง ใช่ครับพี่ตั้ม
ก่อนถึงโรงพยาบาลบางนา2
ครับผม
โอเค
ครับ
ครับ
นะฮะอ่ะมาดู อีกจุดหนึ่งจุดนี้เดี๋ยวประชาสัมพันธ์หน่อยพี่ตั้มเพราะว่าก็กระทบมาเพราะว่าก่อนหน้านี้ก็มีคุณผู้ฟังให้ข้อมูลว่าด้านถนนวัชรพลหรือว่าสุขาภิบาล5ตรงข้ามกับตลาดถนอมมิตรนั้นมีงานลาดยาง
อ่า ครับ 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 อือฮึ อย่ามาต่อยเหรอ
ถูกครับบนพื้นผิวถนนท้ายเนี่ยกระทบออกมาถนน รามอินทรา
อ๋อ
พิกัดดูตามภาพเลยฮะขึ้นมาแบบนี้เลย
ครับ
นะครับเพราะว่าก็แน่นๆเลยพี่ตั้ม
ตรงข้ามกับตลาดถนอมมิตร
ใช่ ตรงข้ามตลาดถนอมมิตรนะฮะเนี่ยนะครับ
เริ่ม เริ่มตั้งแต่เมื่อวาน
ใช่ใช่ก็คือจะเป็น
จนถึง
6 ถึง 9 พฤษภาคม
อืมอืม
นะ6 ถึง 9 พฤษภาคมก็จะเป็นตรงซอยสุขาภิบาล 5 แยก 10 ตั้งแต่คลองจระเข้บัวถึงถนนสุขาภิบาล
อ่า ครับ
5 หน้าวัดสิริพงษ์ธรรมนิมิตรนะฮะ
ถูกต้อง ครับ ถึงวันศุกร์นี้นะคุณผู้ฟังบอกว่าตอนนี้เนี่ยท้ายล้นออกไปถึงนู่นและรามอินทราแล้ว
ครับผม ก็ดูแล้ว
อ่าฮะ
กระทบอยู่
เออ
แต่ท้ายโอ้ล่าสุดโอเคเริ่มดีขึ้นพี่ตั้ม
อ๋อเหรอ
เริ่มดีขึ้นแล้ว
อ่าฮะ
ไม่ท้ายไม่กระทบรามอินทราแต่ทีนี้เนี่ยถ้าจะเป็นรามอินทราขาออกไปทางกม8แน่นๆออกกม8ท้าย
ครับ อืม
เต็มพื้นที่เลยฮะเวลานี้นะครับ
มีประกาศฉบับที่1จากกรมอุตุนิยมวิทยาเตือนนะครับเรื่องของพายุฤดูร้อนคือเราเนี่ยกำลังจะเปลี่ยนถ่ายฤดูจากร้อนเข้าสู่ฝนแต่ยังไม่เข้าฝนนะฝนที่ว่านี้ก็คือตั้งแต่วันที่9ถึงวันที่12พฤษภาคมสัปดาห์หน้า
ครับ ครับ ครับ
ปลายสัปดาห์นี้ถึงต้นสัปดาห์หน้านะครับจะทำให้มีผลเรื่องของฝนฟ้าพายุลมกระโชกแรงลูกเห็บตกหนักอึอะเพียบเลย
ครับ
ภาคตะวันออกเฉียงเหนือก่อน
อ่า
ส่วนภาคอื่นจะกระทบในระยะต่อไป
อืม
9-12 พฤษภาคม
ครับ
เนี่ยก็เตือนมาเรื่องของพื้นที่ที่น้ำท่วมซ้ำซากพื้นที่ลุ่ม
ครับ
อะไรประมาณนี้ก็
ก็
ฝากระวังกันไว้
ใช่ใช่ ส่วนทางภาคใต้เองก็คงจะต้อง
ฝนเพิ่มขึ้นใช่ไหม
ระวังใช่ครับฝนเพิ่ม
อืม
ฝนตกหนักบางแห่ง
อืม
แล้วก็ต้องระวังเรื่องของคลื่นลมด้วย
อืม
นะฮะช่วงบริเวณทะเลอันดามันเพราะว่าอาจจะมีคลื่นสูง
ครับ
1-2 เมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นก็จะสูงมากกว่า2เมตรด้วยกันนะครับ
อ่าฮะ วันศุกร์นี้วันพืชมงคล
ครับ
ทางพิเศษแห่งการทางพิเศษแห่งประเทศไทยเขาก็ให้ใช้ทางพิเศษฟรี3สายทางก็คือเส้นที่เคยให้ใช้ฟรีคุณผู้ฟังทางพิเศษเฉลิมมหานครขั้นที่1 ดินแดงท่าเรือบางนาดาวคะนอง20ด่านทางพิเศษศรีรัตน์ขั้นที่2บางโครกพญาไทพระราม9แจ้งวัฒนะ31ด่านแล้วก็ทางพิเศษอุดรรัตยาปากเกร็ดบางปะอิน10ด่าน
ครับ
ศุกร์นี้
ครับ
24ชั่วโมงตั้งแต่หลังเที่ยงคืนวันพฤหัสจนถึงเที่ยงคืนวันศุกร์
ถูกต้อง
9พฤษภาคมส่วนวันอะไรอะวัน
วันไหนครับ
วิสาขบูชา
อืม
วันอาทิตย์ก็มีแจ้งกันมาแล้วนะว่าก็จะให้ใช้ฟรี3สายทางที่ว่าแต่รอเป็นทางการก่อน
อืม ถูกต้องครับผม
เอาวันศุกร์นี้ก่อนนะวันศุกร์วันพฤษมงคลที่ใช้ฟรี3สายทางที่ว่านี้
ครับ
ครับ
นะฮะเป็นข้อมูลกันแล้วก็เดี๋ยวเพิ่มเติมกรณีบนทางพิเศษกาญจนาภิเษกบางพลีสุขสวัสดิ์ที่ทางจากบางขุนเทียนมุ่งหน้าบางแก้วกิโลเมตรที่ 16+500 หลายท่านสอบถามมาว่าเอ๊ะตรงช่วงตรงเนี้ยก่อนถึงทางลงปากน้ำหรือช้างสามเสียนมีอะไรไหม
ครับ อืม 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 เออ ครับ รถไปจอดเสีย
มี กระบะบรรทุกเศษกระดาษ
แล้วนั้นไฟไหม้ด้วย
ถูกครับ
อืม
เห็นว่าเมื่อกี้น้องปอนชัยนุชิตบอกว่าย้ายแล้วครับพี่ตั้ม
ครับ เคลียร์แล้วใช่ไหม
โอเคเคลียร์แล้ว
ท้ายกี่กิโล
เดี๋ยวขอตั้มดูสักครู่หนึ่งนะฮะล่าสุด
ยาวอยู่
เดี๋ยวนะทางพิเศษกาญจนาภิเษก โอเค มีฮะท้ายสะสมตอนนี้ถ้าเป็นจุดสังเกตเลยคือเหนือโรงเรียนสวนกุหลาบวิทยาลัยธนบุรี
โอ้ อย่างเข้ม
เข้ม
อย่างเข้ม
ไม่ใช่
หัวแถวอยู่ก่อนทางลงปากน้ำ
ถูกครับ
ท้ายข้ามไปถึงฝั่งธน
ใช่ฮะ
นะฮะเหตุเกิด
เป็นข้อมูล
ไม่ต่ำกว่าครึ่งชั่วโมงเป็นอย่างน้อยแต่ไปแล้วเพิ่งไปได้เมื่อสักครู่นี้เอง
ถูกครับ ก็สะสมด้วยแล้วก็บวกกับจะแน่นๆตรงช่วงทางร่วมสะพานภูมิพลครับพี่ตั้มครับผม
ดูคอมเมนต์กันหน่อยนะครับคุณวุฒิไกรเอาคุณจำรัดสวัสดีครับ
ได้ครับ สวัสดีคุณจำรัดนะครับ
คุณวุฒิไกรสวัสดีครับตอนนี้ผมอยู่บางนาตราดขาออกช่วงตำบล
ครับ
บางแถวบางปะกง
โอ้
นะฮะสัญญาณของสวพชัดเจนมากครับ
ครับ
บางนาตราดที่รถเกิดอุบัติเหตุติดขัดจริงครับผ่านมาเมื่อสักพักนี้ฝั่งขาเข้าเนาะ
โอเคขอบคุณมากครับผม
แล้วก็คุณไทเกอร์เคก็แจ้งวัฒนะเย็นนี้รถตู้คอนเทนเนอร์คึกคักนะฮะขาออกขาเข้า
นะฮะขอบคุณคุณไทเกอร์ด้วยเดี๋ยวประสานข้อมูลกันนะครับ
เอาสิ คุณนราวิทย์ทักทายกันบอกพญาไทขาออกติดแงกอยู่ด้านหน้าเตรียมอุดมศึกษาครับ ถึงแม้ว่าจะได้ไฟเขียวก็ขยับได้นิดเดียวไม่เกิน10 เมตร
ไม่ไปไหนนะ
ไม่ไปไหน
คือนั่นปทุมวันราชเทวี
ครับ
ก็ท้ายอย่างที่บอกเลย
ครับ
ตรงข้ามโรงเรียนเตรียมอุดมศึกษา
ตรงนั้นเลยเนาะ
ผมดูทางฝั่งแยกปทุมวันคือมันแน่นรอจังหวะสัญญาณไฟอ่ะตามบริเวณแยกปทุมวันตรงนี้คือมันแน่นนะพี่ตั้มแล้วก็
ครับ
ทางฝั่งเฉลิมเผ่าเนี่ยวันนี้ออกทางด้านปทุมวันเองท้ายยังเข้าเกือบไปถึงทางราชประสงค์
ครับ
นะทีนี้ดูทางด้านของ
ครับ
ฝั่งเพลินจิตชิดลมเข้าราชประสงค์เองอันนี้ก็รถมากราชดำริซ้ายจากพระราม 4ตอนนี้ท้ายสะสมอยู่ใต้ BTS ราชดำริส่วนออกประตูน้ำ
ครับ
เข้มเลยฮะเข้มออกประตูน้ำไปเลย
ตั้งแต่ก่อนสงกรานต์แล้วก็หลังสงกรานต์ในเมืองราชประสงค์ปทุมวันนี่แบบนึกหนักว่า
ครับ คึกคักทุกวันนะ
ซึ่งในช่วงเย็นนะ
ใช่ครับพี่ตั้ม
คุณรณรงค์สวัสดีครับตั้มเล็กตั้มใหญ่วันนี้
ครับ สวัสดีครับผม
พี่เจนไม่มาอีกแล้วฮะต้องขยี้หนักเลยนะ
อย่าขยี้มากเดี๋ยวเขาบอบช้ำ
เขาไป หาอะไรอร่อยอร่อยกินกันใช่ไหมล่ะ
หาอะไรทานอร่อยอร่อยกัน
งานการไม่ทำ
ทำเขาก็ทำ
อะไรล่ะเขา
ก็ทำงานก็เมื่อวานนี้เขาก็เข้า
คือพอมีวันหยุดนิดนึงก็รีบใช้เลย
ครับ
ไม่คิดจะเก็บเอาไว้เกิดกรณีฉุกเฉินอะไรบ้างเลย
น่าจะมีเหลืออยู่นะ
ไม่มีแล้ว
ไม่อาจจะใช้ข้ามปีก็ได้
ตอนปี68แล้วตอนนี้69แล้วไม่ได้ 68
เอาผมแถมให้70เลยได้ไหม
คุณยังไม่รู้ว่าจะจ้างถึงหรือเปล่าเลย คุณพงศกรคุณตันเล็กฮะคุณจิ๊บบางนามีอะไรนะคะบางนากม20เท่าไหร่นะลืมไปแล้ว 26
ครับ นะ กม 26ขาเข้าช่องทางขนานรถบรรทุกพลิกตะแคง
26 ฝั่งเข้าเมืองนะคุณจิ๊บ
ตอนนี้ตั้งขึ้นมาแล้วรถผ่านได้เลนซ้ายอาจจะทำให้รถสะสมอยู่นะครับ
แน่ๆเพราะว่าก่อนนี้ปิดทุกเลนขวางลำเลยตอนนี้ได้แค่1เลนด้านซ้ายก็ยังโอเคแต่ท้ายมันยาวมากไงครับ
ถูกต้องครับผม ครับ ถูกครับผมนะฮะไปอีกชุดหนึ่งครับพี่ตั้มเดี๋ยวขออนุญาตก่อนจะแทรกไปเพราะว่าท่านใดใช้รัชดาภิเษกข้ามไปประชานุกูลออกวงสว่างล่าสุดมาแล้ว
ครับ ครับ
มีเหตุ กระบะ จอดเสีย
ที่ไหน
สะพานข้ามแยกประชานุกูลฝั่งขาออกเจ้าหน้าที่กำลังดำเนินการสน.ประชาชื่นกำลังเร่ง ท้ายมาแล้วท้ายอยู่หน้าศาลอาญารัชดาครับพี่ตั้ม
คือไม่มีรถก็ท้ายอยู่ศาลอาญาอยู่แล้วนะช่วงเย็นเนาะ
วันนี้ก็บวกเหมือนบวกเพิ่มไป
ไปยังไปเยอะเลย
ใช่ฮะแล้วก็กลับกันมาจากทางพระราม 7ตอนนี้ท้ายกระทบอยู่ที่บริเวณแยกวงสว่างนะครับส่วนทางพหลโยธินจากห้าแยกลาดพร้าวไปทางรัชโยธินตามว่าส่วนหนึ่งเนี่ยก็จะมีปัญหาคือรถที่จะรอซ้ายออกไปทางประชานุกูลเหมือนกัน
ครับ ครับ อ่า
คือเข้มเข้ามาไม่ใช่ห้าแยกแล้วตอนนี้อยู่ตรงหน้าสวนจตุจักรนะครับ
อ่าฮะ ครับ
แล้วก็ทางพหลโยธินขาที่จะไปทางวงเวียนบางเขนออกสะพานใหม่ยังมีปัญหาช่วงจุดกลับรถ
ครับ
ตรงข้ามกรมทหารที่ราบ 11 ท้ายอยู่ที่ตรงข้ามโรงแรมมารวยการ์เด้น
อ่า
งามวงวานออกไปพงเพชรไปแครายท้ายแยกเกษตรกระทบรถที่มาจากบางบัวเหมือนกัน
อืม
นะครับแล้วก็ทางฝั่งของ ลาดพร้าวนิดนึงก็คือจากห้าแยกลาดพร้าวชะลอตัวออกไปทางแยกรัชดาลาดพร้าวครับพี่ธรรม
ครับ
ครับ
คุณอนันตชัยบอกต่อสายคุยตอนนี้เลยอะครับประชาชนมีคำพูดอยากถามครับ
ครับ
คุยกับใคร คุยกับใคร
ถามใครครับ
ให้คุยกับใครไม่แบบไม่บอกหัวข้อเลยลอยๆมาเราก็ไม่รู้ไงเพราะเราก็คุยไปหลายเรื่องด้วยคุณกิติศักดิ์สวัสดีครับตั้มเล็กพี่ตั้มใหญ่จะบอกว่าพี่ตั้มเล็กรายงานติดทั้งวันเหรอครับผมไปทำภารกิจตอนเช้าก็ติดแล้วกลางวันยันเย็นก็ยังอะไรฮะยัง
ครับ สวัสดีครับ อ่าฮะ
ฟิตเส้นนี้
อืม
เป็นศูนย์รวมจริงๆนะครับกลับวันนี้เท่าที่ได้ยินมามีฟุตบอลไทยลีกระหว่าง
บีจีปทุมกับบุรีรัมย์ยูไนเต็ดแล้วฮะ
ใช่เพิ่มเติมไหมอะครับ
เดี๋ยวนะขออนุญาตผมดูให้ก่อนนะวันนี้ฟุตบอลไทยลีก
อืม
น่าจะมี matchday นะพี่ตั้ม
อะไร
matchday วันนี้โอ้ยแฟนบอลมาแล้วนะฮะ
ครับ
วันนี้น่าจะเป็นเกมการแข่งขันเป็นเอาผมว่าเป็นบิ๊กแมตช์เลยแล้วกันเพราะว่าเป็นฟุตบอลถ้วยเอเชียแต่ว่าเป็นการพบกันระหว่าง2ทีมใหญ่ของบ้านเราเองก็คือ
อืม อืม ครับ
กระต่าย บีจีปทุมยูไนเต็ดกระต่ายแก้วนะกับปราสาทสายฟ้าบุรีรัมย์ยูไนเต็ด
ครับ อือฮึ
ลงสนาม 19:30 น.ที่ปทุมธานีสเตเดียม
ครับ
นะครับก็เป็นข้อมูลกันเพราะว่าตอนนี้แฟนบอลเดินทางเข้าไปบรรยากาศดูจากหน้างานแล้วคึกคักแล้วนะฮะ
อืม อืม
แฟนบอล BG นะฮะตอนนี้ก็เริ่มคึกคักแล้วเดี๋ยวขอไปดูรังสิตนครนายกหน่อยแล้วกันผ่าน
อือฮึ ครับ อ่า
ทางฝั่งของ BG ปทุมวันนี้เป็นอย่างไรบ้าง
อืม เร็วนะฮะ
เดี๋ยวสักครู่นะพี่ตั้มมีชะลอตัวฮะมีชะลอตัวหน่อยแต่ท้ายไม่สะสมยาวครับผม
ครับ ครับ ถามทางมาคุณสลัน
ครับ
วิภาวดี จรัญวงศ์สว่างมุ่งหน้าวิภาวดีสภาพการจราจรเป็นไงอะครับ
เดี๋ยวนะวิภาวดีออกไปวิภาใช่ไหมฮะ
ใช่
จรัญวงศ์สว่าง
ใช่สะพานพระราม7นั่นแหละ
ก็ ตอนนี้ท้ายอยู่ที่ แยกวงสว่างครับ
ครับ
ถ้าพ้นจากแถวแถวทางลงประชานุกูลออกมาก็เริ่มคลายๆหน่อยแต่ว่าวิภาขาออกจะมีปัญหาตรงหน้าวัดเสมียนนารีการจราจรแน่นแล้วก็ต่อเนื่องออกไปทางบางเขนเพราะว่างามวงวานไปทางพงเพชรแครายท้ายยังมีการจราจรที่ยังเคลื่อนตัวได้ช้าครับ
ครูพัฒน์ก็
ครับ
มาทักทายกันนะฮะ
ครับ
พิมพ์อะไรอ่านยากยากนะอ่านไม่ยากหรอกแต่พูดไม่ได้ <laughs> อ่านไม่ยากแต่พูดไม่ได้ไง
ครับ นะฮะ
คุณสุวัฒน์บอกขอเจ้าหน้าที่ดูแลรถที่ชอบจอดข้างทางตั้งแต่ตลาดรังสิตไปจนถึง
อืม
สะพานก่อนถึงสะพานกลับรถใต้สะพานรังสิตด้วยครับรวมไปถึงพวกมอเตอร์ไซค์ที่ชอบวิ่งย้อนสอนเนี่ยก็เป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้การจราจรบกติดด้วย
ครับ อืม ก็ เนี่ยแหละฮะคือส่วนหนึ่งถ้ามันเป็นเสียงสะท้อนมาเรื่อยๆผมว่าคือตรงนี้ทางหน่วยงานหรือว่าทางในพื้นที่ทางจังหวัดเองคงจะต้องมีการบูรณาการเยอะขึ้นนะหมายถึงว่าเพราะมันก็คือมัน
ครับ สมมติครับ
ไม่ใช่สะท้อนแค่เรื่องของการทำงานว่าโอเคมันมีงานลอยงานซ่อมแต่ก็ยังมีในส่วนอื่นที่มันก็มีผลพวงตามมาที่ทำให้สาเหตุรถติดขัดด้วยเหมือนกัน
ครับ มันยังไงใช่ไหมผมเชื่อว่าตอนนี้คือถ้ามันแน่นมากแล้วคนก็ร้องเรียนคนก็พูดกัน
อืม
แล้วยังปล่อยให้มีรถมอเตอร์ไซค์มาย้อนสอนนี่ก็ไม่ได้แล้วล่ะใช่ป่ะก็ต้องแบบเนียบแล้วบางทีโอเคเข้าใจบางครั้งเจ้าหน้าที่อาจจะแบบหลับตาข้างนึง
ก็ อืม อืม
อะไรประมาณนี้แต่ตอนนี้ต้องเปิดตาทั้งสองข้างนะ
อ่า รวมไปถึงก็ต้องขอความร่วมมือจากผู้ใช้เส้นทางด้วยเหมือนกันนะฮะ
ถูกครับ
ก็ถ้าทำตามกฎจราจรผลกระทบมันก็ไม่เกิด
คุณกิตติศักดิ์บอกวันนี้พี่เจนลาไปอัปเกรดข้อมูลเนื่องจากเมื่อวาน
อืม ครับ
error นะฮะ อร่อยไหมครับพี่ตั้มใหญ่ฮ่าฮ่าหยอกหยอกอะไร
ครับ
<laughs> คุณอิบราสกิบอกทำไมวันนี้พี่จินนี่เสียงเปลี่ยนไปเขาลา
ใช่ ครับ
แล้วก็ครูพัฒน์มาอะไรฮะเนี่ยกำลังดิ้นสุดตัวสร้างจ้า
อ่าจะข้ามๆนะฮะอืม
คุณสุมิตราสวัสดีครับคุณตั้มตั้ม
ครับ
อีกหนึ่งหนุ่มไม่สบายไม่ได้ไม่สบายเขาลาไป
เขาไปหาของอร่อยอร่อยทานไปฮิวใจ
อร่อยอร่อยกิน มีความสุขเนาะ
เอาไปฮิวใจได้ของทานของอร่อยไปเที่ยว
พี่เช่นไม่มาก็ขยี้เบาๆหน่อยนะครับพี่ตั้มเล็กตั้มใหญ่คุณลิ้นนรงค์คุณอำนาจทักทายคุณวีระบอกบรมขาเข้ายาวเลยครับ
อ๋อบรมขาเข้าใช่ไหมครับอืมใช่บรมขาเข้านี่คือแน่น
ครับ
แน่นด้วย ใช่ท้ายยังมีปัญหาอยู่แล้วก็มันสะสมจากก่อนหน้านี้คือมันมีกรณีช่วงเช้าอ่ะพี่ตั้ม
ไม่เดี๋ยวก่อนนะชี้เขาพูดเลยนะลืมไปแล้วเนี่ย
คือ
เส้น
ตรงฉิมพลี ตรงโค้งที่จะลงถนนกาญจนาภิเษกออกมาทางบางแคมาทางเพชรเกษมคือมันมีรถไปเกิดอุบัติเหตุรถไฟไหม้ตั้งแต่ช่วงเช้าคือรถเนี่ยเคลียร์หมดแล้วนะฮะ
ไปเพชรเกษม อ๋อ ใช่ใช่ ใช่ใช่ใช่
รถคือเคลียร์หมดแล้วแต่รู้สึกว่าจะเป็นสิ่งของที่ทางเจ้าหน้าที่กำลังเคลื่อนย้ายคือมันเป็นรู้สึกเป็นไม้อ่ะ
ตั้งแต่ก่อน
พวกแผ่นไม้
7 โมงเช้า
ใช่ใช่
ป่านนี้ยังอยู่ไหมทีมคือเมื่อชั่วโมงที่แล้วยังอยู่นะตั้งแต่ก่อน 7 โมงเช้านะเหตุเกิดนะ
รถเนี่ยเคลื่อนย้ายแล้วครับพี่ตั้ม
อ๋อเหรอ
แต่ว่ามันยังมีเศษวัสดุที่เขาบรรทุกมาเนี่ยกำลังดำเนินการกันอยู่ก็เลยทำให้
อืม อืม อืม
ท้ายสะสมและบวกกับรถปริมาณมากด้วยก็ทำให้มันห่วงก็ผลพวงกันไป
อืม อืม นี่หน้ายังแน่นๆอยู่เลยนะตอนนี้นะบอกรถไปแล้วแต่ยังเหลือซากที่บอกก็ต้องเก็บอยู่โอเค
ใช่ ใช่ ถูกครับพี่ตั้มแล้วก็ส่วนหนึ่งก็คือรถออกบางใหญ่ตรงแถวผ่านหน้าวัดศรีประวัติออกไปอันนี้รถเยอะนะฮะแล้วก็ถ้าออกไปทางบางแคโอเคคุณพ้นจากฉิมพลีมา
อ่า อืม ครับ อืม
บนต่างระดับบางแคก็ยังมีทำงานอยู่ท้ายก็ยังมีสะสมอยู่นะครับทีนี้เดี๋ยวผมย้ำประชาสัมพันธ์เพราะส่วนหนึ่งก็หลายๆท่านตรงแถวต่างระดับนครชัยศรี
ครับ ครับ
บนถนนเพชรเกษมเองอันนี้ผมย้ำหน่อยเผื่อเป็นการเดินทางในช่วงเสาร์อาทิตย์อาจจะมีปัญหารถเยอะ
ครับ อือฮึ
กม40กม41เข้าออกมีการทำงานแถวแถวช่วงต่างระดับนครชัยศรีงานปรับปรุงผิวจราจรอาจจะทำให้คุณผู้ฟังที่ในช่วงเสาร์อาทิตย์เองเดินทางอาจจะกระทบอยู่บ้างก็เป็นข้อมูลกันนะครับใช่ครับผม
ครับ คุณไทเกอร์เคบอกสงสัยนะฮะ
ครับ
ทำไมวันนี้ถนนแจ้งวัฒนะการจราจรบอกรวมมากเลยนะครับผมเนี่ยออกมาจากศูนย์ราชการแจ้งวัฒนะ
ครับ
มาจนถึงกาญจนาภิเษกแล้วเนี่ยใช้ความเร็วได้ดีทีเดียวเลยครับรถบนถนนบอกหายไปไหนกันหมด
อืม ฮะ
โอเคเนาะ มันถือว่าดีใช่ไหมล่ะ
ก็ดีใช่ไหม
คุณแทนไทยถามมา
ครับ
คุณตั้มนบเนี่ยนะฮะวันดูหนังนี่เป็นตากล้องใช่ไหมครับใช่
ฮะ อ๋อถูกต้องครับผมใช่ครับ
คุณนพรัตน์เขาเป็นช่างภาพด้วย เป็นนักวิ่งด้วย
ใช่ เป็นทุกอย่างให้เธอแล้ว
ใช่
อืมนะฮะ
รายงานจราจรเหมือนฟังกีฬาด้วยอย่างเงี้ย หลายอย่างเลย <laughs> คุณยาปอยมีแท็กซี่ไปจอดเสียบนราชวิภา
โอ้
ที่จะมุ่งหน้าประชานุกูล
อ่า
เดี๋ยวก่อนแล้วประชานุกูลก็มีรถจอดเสียด้วย
ใช่
ฝั่งจะไปวงสว่างเอาเข้าไปบอกหนักเลยฮะคุณยามบอยบอกหนักเลย
ใช่ จากศาลอาญาอยู่ใกล้ๆศาลแพ่งแล้วครับขยับมาอีกนิดนึงนะท้ายตอนนี้
คุณทองนินทักทายกันมา
ครับผม
วันนี้น้องเจนไม่มาไปไหน วันนี้วิเคราะห์กันแบบไม่มีใครยอมใครเลยนะครับไม่มีใครผิดไม่มีใครถูกเสมอกันการวิเคราะห์หยอกหยอกงามวงวานแดดแรงครับตอนนี้รถมากขาออก
อ่า
งานวงวานขาออก
นะฮะ ครับ
คุณมวยก็สวัสดีค่ะคุณเจษลาโดนหักเงินไหมคะ
อ่า ไม่ทราบครับ
มันต้องไปคุยกับเขาดู
<laughs>
คุณสินีสวัสดีครับจอดจุดแจมครับใต้ด่วนงามวงวานขาออกบอกรถมาก
โอ้ขอบคุณมากครับผม
ทุกคนขับแบบไม่ยอมกันเลยนะครับเพื่อที่จะไปถึงจุดหมายของความสุขครับ
อืม ครับผม
เหรอถึงความสุขเลยเหรอ
ที่บ้านไงพี่พอกลับบ้านมันรู้สึกแบบมันก็พอถึงบ้านรู้สึกผ่อนคลายอะเอออะไรเงี้ย
อ๋อ คุณอรรถกรคุณเจนลาแต่ TikTok คุณเจนดังตลอดเลยนะ
เขาเหรอฮะ
เอา TikTok เหรอ
ฝากกดติดตามด้วยฮะของคุณเจนนะฮะ ครับผมนะฮะ
แล้วก็วันว่าจะขอเพลง นึกว่าสงสารของพี่อ้อยกระทอนนะฮะให้กับน้องเจนสมหวังวันเวียนเทียนวิสาขบูชาก็ว่ากันไป
ครับ
ห้าย่านอยู่ตรงไหนอะครับพี่
ฮะ มีห้าย่านด้วยเหรอ
ถ้าห้าแยกก็พอรู้
ห้าแยกลาดพร้าวป่ะ
คุณบุษยานี่หายไปนานคุณเจนวันนี้วันหยุดของปีใหม่เอามาใช้อะค่ะ หมดไปแล้วปีใหม่ไม่เหลือแล้วไม่เหมือนแล้วเกลี้ยงแล้วเนี่ยที่หยุดเนี่ยเอาปี69ไว้ใช้แล้ว 68ไม่เหลือแล้ว
นี่ นี่คุณโมเขาพิมพ์มาอีกนะพี่ตั้มเขาบอกว่ารอคุณตั้มวีรยุทธ์ขยี้คุณตั้มนพรัตน์
เขาบอกว่าขยี้มันเตะเอานะพูดถึงอะไปขยี้มันดังก็ออกกำลังกายมันเตะเอา
โอ้โห
ราชพฤกษ์จากต่างระดับ3 4 5มาวงเวียนพระราม5บอกคล่องตัว
โอ้ครับผมขอบคุณมากครับ
นะครับแล้วก็ช่วงคุณจทารายหาก็สวัสดีค่ะคุณผู้ฟังช่วงนี้เป็นช่วง
ครับผม อ่า
งานประเพณีบุญบั้งไฟ
ใช่ครับ
หลายจังหวัดจัดกันอยู่
อืม
นะ
ใช่
และหนึ่งในนั้นก็มียโสธรด้วย
ครับ
16 พฤษภาคม
อืม
มีก็ส่วนใหญ่ก็ที่คือเขาก็จัดหลายที่นะแต่ที่มีข่าวแจ้งประชาสัมพันธ์มา16
ครับ
17 18 พฤษภา
อืม ครับ
ที่ยโสธรก็แล้วแต่ว่าตำบลอำเภออะไรก็ว่ากันไป
อืม ถูกต้องครับผมใช่ครับผม
ฮะ ที่พูดแบบนี้เพราะว่าเวลาจะหมดละ
ใช่ครับ
ถ้าลงรายละเอียดก็ไม่ต้องพูดอะไรละ
เดี๋ยวจะต่อยาวไป
ถูก
นะฮะ <laughs> อุบัติเหตุคุณจิรศักดิ์เพชรบุรีขาออกปากซอยเพชรบุรีซอย8
อุบัติเหตุ ครับ
รถเก๋งชนกัน2คันในช่องทางเลนขวานะฮะก็เดี๋ยวดูตอนนี้รถออกไปทางยมราชเองก็มีกระทบนะฮะมีกระทบออกมาเหมือนกันครับ
ครับ อือฮึ
ครับผม
โอเคฮะขอบคุณมากครูพัฒน์ผู้โดยสารไปไหนหมดนะครับ จากกำนันแม้นไปอนุสาวรีย์ชัยยังไม่โอ้โหข้ามมาจากกำนันแม้นมาอนุสาวรีย์ชัยยังไม่เจอผู้โดยสารเลย
โอ้โห
นะ
ครับ
ก็ใช้เยอะตอนนี้เปิดเทอม
หลายอย่างอ่ะคือมันหลายอย่างเอาจริงๆช่วงนี้คือ
ค่าเทอม ค่า เนาะ
save หลายหลายท่าน save นะ
ฮะ
ณเวลานี้ครับผม
ก็เมื่อวันสองวันนี้ทีมยังมาพูดถึงเรื่องโรงรับจำนำว่าของที่เอาไปจำนำที่นิยมไปจำนำมีตั้งแต่ที่ตัดหญ้าครกยังจำนำได้อยู่เลยประมาณนี้นะ
อืมใช่ครับผม
โอเคไปแล้วคุณผู้ฟังพรุ่งนี้ว่ากันใหม่สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
FM91 Trafficpro เจาะจุดแจม